เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมืองส่งต่อเรื่องเล่าสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝาก ประวัติบ้านตำนานเมืองในคลิปนี้ นำพี่น้องไปย้อนรอยตำนาน ประเพณีแตกบ้าน ของชาวอีสานแถวพุนละครับ แถบทินอำเภอจตุรพักษ์พิมานอำเภอธงเขาหลวงและกะอำเภอสุวรรณภูมิ ทางจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ปัจจุบันนี้ก็ยัง มีการถือเหตุถือธรรมหรือว่าการปฏิบัติกันอยู่ ในหลายๆท้องถิ่นหลายๆหมู่บ้าน หรือแม้แต่จังหวัดอื่นๆในแถบถิ่นแถวอีสานเฮา ก็ยังมีการถือเหตุถือธรรมตามประเพณีแตกบ้านนี้อยู่ตามความเชื่อที่มีมาตั้งแต่โบราณโบราณ จากตำนานเล่าขานเพิ่นว่าเป็นอาถรรพ์เดือนห้าวสันครับพี่น้อง หากว่าปีใดที่เลขห้าได้มาบรรจบกันแล้วก็ตรงกับมื้อวันอังคารเพิ่นว่าสิเกิดอาเพศ ยักษ์สิมาจับกินหรือว่ามาจับเอาเด็กน้อยในหมู่บ้าน บางก็ว่าสิมีโรคห้าโรคระบาด เพราะฉะนั้นต้องอพยพหนีโรคร้ายออกจากหมู่บ้านย้ายบ้านหนีตั้งแต่เช้าแล้วก็สิพากันกลับมาอีกเทื่อหนึ่งเมื่อตอนค่อยค่ำยามแลง แล้วก็สิมีการเอิ่นขวนกันกลับมานำจากนั้นสิ่งชั่วร้ายที่เชื่อกันว่าสิมีสิเกิดขึ้นก็สิได้บำราบหายไปสิพันพบพันพ้อแต่สิ่งดีๆหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเสนียดจันไลบ่มีมากำกายว่าซั่น สำหรับประเพณีแตกบ้านนี่ชาวบ้านก็สิหอบลูกจูงหลานออกจากบ้าน แล้วก็ออกไปกินข้าวกินปลากันอยู่พุ่นล่ะครับตามทงไฮ่ทงหน้านอกหมู่บ้าน มีการทำพิธีนั่งนอนโดยทางนี้ก็สิมีแม่ไม้เป็นคนไปเอิ้นชาวบ้านให้พากันหนีออกจากหมู่บ้านจากนั้นเวลาประมาณบ่เกินทุ่มหนึ่งสองทุ่มก็สิพากันกลับเข้าสู่หมู่บ้านอีกเทื่อหนึ่ง เอิ้นว่าเป็นการสร้างกลให้เพศภัยตามความเชื่อนี่หายไป โดยในมือแตกบ้านก็สิถือเอามือที่เป็นมืออุบาทมือจันไลหรือว่ามือโลกาวินาศนั่นล่ะครับที่เพิ่นเอิ้นกันว่าเป็นมือโลกแตก ในที่นี้ก็คือมือที่เลขห้าได้มาบรรจบกันแล้วก็ตรงกับมือวันอังคาร คำว่าเลขห้ามาบรรจบกันก็คือมือแรมห้าค่ำเดือนห้าแล้วก็ตรงกับวันอังคารนำถ้าบ่ตรงกับวันอังคารก็สิบ่เป็นอิหยังส่วนปีนั้นบ่สำคัญว่าสิเป็นปีใด ถ้าเป็นมือแรมห้าค่ำเดือนห้าตรงกับวันอังคารก็ต้องมีการแตกบ้าน สำหรับมือแตกบ้านที่เคยเกิดขึ้นในแถบทินแถวที่ใบบุญได้ยกมาเว้ามาเล่าสู่พี่น้องฟังอยู่นี่ก็เคยตรงกับมือวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และก็เมื่อ สิบสาม สิบสี่ ปีที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับวันที่ สิบหก มีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การแตกบ้านก็สิมีการอพยพเคลื่อนย้ายออกจากบ้านเพื่อไปหาที่อยู่ใหม่นั่นแหละครับเพราะว่าบ้านเดิมมีเหตุเพศภัยต่างๆอาจสิพอเกิดโรคระบาดรุนแรงมีผีสางนางไม้มาอาละวาดในหมู่บ้านมีผีหาซาตานลงกินคนและก็หมู่สัตว์หรือว่าเพราะความฝันและก็การทำนายของพ่อใหญ่กระจับซึ่งเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในชุมชน ตลอดจนมีความตื่นย่านตื่นกลัวสัตว์ร้ายนานาชนิดที่สิเข้ามาทำอันตรายหรือว่าเหตุอันตรายให้กับผู้คนในชุมชนหมู่บ้านนี่ก็คือความหมายของการแตกบ้านที่เกิดจากสถานะจริงในยุคก่อนๆนะครับแต่ว่าประเพณีแตกบ้านที่มีที่ถือเหตุถือธรรมกันอยู่ในปัจจุบันนี้ เป็นพิธีแตกบ้านหรือว่าอพยพย้ายบ้านตามประเพณีความเชื่อเท่านั้นคือเหตุเป็นกลอุบายนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลชุมชนในหมู่บ้านหรือว่าผู้คนได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ปัจจุบันก็ยังมีการปฏิบัติอย่างมากมายและก็ค่อนข้างเคร่งครัดในบางท้องถิ่นบางหมู่บ้าน ซึ่งมีความเป็นมาในการปฏิบัติจังซี่ครับ คือหนึ่งความเป็นมาของการแตกบ้านนั่นเพิ่นว่าบ่มีไผทำการศึกษาและก็มีหลักฐานอ้างอิงซึ่งบ่ทราบความเป็นมาที่แน่ชัดหรือว่าชัดเจน ถามจากคนเฒ่าคนแก่ก็บอกว่าเหตุตามประเพณีเกี่ยวกับมืออุบาท วันอัปมงคลที่พ่อพราหมณ์กล่าวไว้เท่านั้นเพราะเชื่อว่ามือที่สิต้องทำพิธีแตกบ้านนั่นเป็นมือบ่ดีสิมีความเดือดร้อนสิเกิดอันตรายแล้วก็อาเพศต่างๆ หากว่าบ่เฮ็ดพิธีแตกบ้าน หรือว่าย้ายไปอยู่หม้องอื่นในมือนั้น เมื่อได้ปฏิบัติติดต่อกันมาเรื่อยๆจังได้กลายเป็นประเพณีไปในที่สุด สองวันเดือนปีที่ต้องแตกบ้าน พอพราหมณ์โบราณอีสานบอกว่า มื้อกับเดือนที่สิต้องทำพิธีแตกบ้านคือมื้อที่ถือเป็นมื้ออุบาทมื้อจันไลมื้อโลกาวินาศหรือมื้อโลกแตกคือมื้อที่เลขห้ามาบรรจบกันแล้วก็ตรงกับมื้อวันอังคาร คำว่าเลขห้ามาบรรจบกันก็คือมื้อแฮมห้าค่ำเดือนห้า แล้วก็ตรงกับมื้อวันอังคารนั่นแหละครับ ทั้งนี้คันบ่ตรงกับวันอังคารก็บ่เป็นอิหยัง ส่วนปีนั้นบ่สำคัญว่าจะเป็นปีใด หากว่าวันลักษณะนี้มาบรรจบคบกัน ก็สิต้องมีการเฮ็ดพิธีแตกบ้าน สำหรับเดือนที่สิต้องแตกบ้านก็คือเดือนห้าดังที่ได้กล่าวได้เว้ามาแล้วส่วนอื่นๆแม้มื้อดังกล่าวสิมาบรรจบกันกะบ่ให้ถือปฏิบัติการถือเอาเดือนห้าหรือว่าเดือนเมษายนเป็นเดือนแตกบ้านอาจสิเป็นเพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่แห้งแล้งอากาศร้อนความทุกข์ยากลำบากได้เข้าครอบคลุมแผ่นดินอีสาน ปราชญ์อีสานเพิ่นจังกลัวย้านความสูญเสียตามความเชื่อทางหมอพราหมณ์จังได้ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด สาม พิธีปฏิบัติกิจกรรมเมื่อหูว่ามื้อดังกล่าวนี่มาบรรจบคบกันผู้นำทางพิธีซึ่งส่วนใหญ่ก็สิเป็นพ่อพราหมณ์ เพิ่นก็สิประกาศให้ลูกบ้านฮู้ว่ามื้อนี้เป็นมื้อแตกบ้านตามประเพณี ลูกบ้านก็สิบอกลูกบอกหลานให้เตรียมโต เข้าของอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆที่สิใช้ในการดำรงชีพดำรงชีวิตนั่นแหละครับก็มีข้าวปลาอาหารเป็นต้น เมื่อเตรียมอุปกรณ์เครื่องใช้พร้อมแล้วคนเฒ่าคนแก่ก็สิหอบลูกจูงหลานเดินทางออกจากหมู่บ้านตั้งแต่เช้า โดยสิออกเดินทางหรือว่าออกย่างไปทางด้านทิศตะวันออกส่วนใหญ่ก็สิไปพักอยู่ใกล้ๆกับแหล่งน้ำหรือว่าหนองน้ำเพื่อความสะดวกในการทำมาหากิน หลังจากที่ได้ที่พักก็สิพากันวางเข้าของไว้เป็นที่เป็นทางแล้วพวกผู้ชายก็สิออกไปหาอาหารตามแหล่งน้ำ ตึกซ่อนย่อนแหหาปูหาปลาตามทงไฮ่ทงนาตามวิถีอีสานนั่นแหละครับ ส่วนพวกผู้หญิง ก็สิพากันพักผ่อนเบ้าจาพูดคุยสารทุกข์สุขดิบอยู่ยังบริเวณที่พักเศร้ามีหยังก็สิพากันเฮ็ดกันทำ เด็กน้อยก็สิเล่นกันตามประสาอยู่แถบถิ่นบริเวณแถวนั้น เมื่อพวกพ่อบ้านหรือว่าคนหนุ่มหาอาหารกลับมาพวกแม่บ้านก็สิพากันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำหุงหาอาหารรวมทั้งอาหารที่เตรียมมาจากทางบ้าน เฮ็ดแล้วทำแล้วก็สิหาข้าวปลาอาหารนี่ตั้งเป็นวงผ้าขาวใหญ่กลางทุ่งนา บางท้องถิ่นกะสิมีพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านี่เพิ่นได้เดินทางมานำดังนั้นในเมื่อช่วงตอนเพล ก็สิมีการถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้านำอีกส่วนหนึ่ง แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วพระสงฆ์เพิ่นกะสิบ่ได้ร่วมในพิธีกรรมนี่ว่าซั่นเพราะว่าเป็นพิธีกรรมทางพราหมณ์ พอตกฮอดช่วงตอนเย็นก็สิพากันเก็บข้าวของสัมภาระเครื่องใช้เตรียมโตกลับบ้านสิมีพ่อพราหมณ์แต่งชุดพราหมณ์นุ่งขาวห่มขาวสะพายยามถือดาบแต่งโตเป็นพราหมณ์เต็มยศย่างมาเอิ้น ลูกหลานเอิ้นชาวบ้านให้กลับบ้าน การทำกลเอิ้นของพ่อพราหมณ์เป็นการถามตอบกันระหว่างพราหมณ์กับชาวบ้าน พ่อพราหมณ์ก็สิบอกว่ามาเด้อลูกหลานเอ้ยบัดนี้บ้านเฮาอยู่เย็นเป็นสุขแล้ว บ่มีเสนียดจันไลบ่มีอีหยังน่ากลัวอีกแล้วมามาพากันมากลับบ้าน มากลับไปบ้านไปเฮือนหมู่เฮา ชาวบ้านนี่ก็สิเอิ้นหรือว่าสมมุติพ่อพราหมณ์เป็นผู้มีบุญมาเอิ้นให้กลับบ้านกลับซอง แต่ก่อนสิเดินทางกลับก็สิมีการสนทนากันก่อนซึ่งปรากฏในประเพณี ชาวบ้านก็สิถามพ่อพราหมณ์ว่ามาจากไส พ่อพราหมณ์ก็สิตอบลูกหลานว่า มาจากบ้านเฮาพุ่นแล้วลูกหลานเอ้ย ชาวบ้านก็สิถามต่อไปว่าหมู่บ้านเฮาเป็นจังใด พราหมณ์ก็สิตอบว่าบ้านเฮาอยู่เย็นเป็นสุขแล้ว ชาวบ้านก็สิถามอีกว่าเหตุใดต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นจังใด พ่อพราหมณ์ก็สิตอบว่าเหตุใดต่างๆพ่อพราหมณ์ได้ขับไล่ออกไปหมดแล้ว ชาวบ้านก็สิเว้ากับพ่อพราหมณ์อีกว่าถ้าจังซั่น เฮาก็กลับบ้านได้แล้วแม่นบ่พ่อหมอพ่อพราหมณ์ พ่อพราหมณ์ก็สิบอกชาวบ้านว่ากลับได้แล้วที่พ่อมานี่ก็มาบอกเพื่อให้เฮากลับบ้านนั่นละ ผู้ที่มาเอิ้นชาวบ้านให้กลับบ้านนั่นบางท้องถิ่นก็สิมีพระมานำ เพราะพระคือที่พึ่งคือขวัญและก็กำลังใจของชาวบ้านพระก็สิเป็นผู้ซอยเว้าซอยจาซอยพราหมณ์เอิ้นลูกเอิ้นหลานกลับขึ้นบ้านขึ้นซอง แต่บางแห่งก็สิบ่มีพระมาเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าพระเพิ่นถือว่านี่เป็นเรื่องของพราหมณ์เป็นประเพณีพราหมณ์บ่เกี่ยวกับทางพระสงฆ์องค์เจ้า เมื่อสนทนากันตามประเพณีความเชื่อเสร็จแล้วพ่อพราหมณ์ก็สิพาชาวบ้านเดินทางกลับเข้าสู่หมู่บ้าน การเดินทางกลับเพิ่นก็สิพากันเข้าไปในวัดก่อนก่อนที่สิกลับไปสู่เฮือนสู่ซ่านสู่บ้านของตน เพื่อเป็นสิริมงคล จากนั้นจังค่อยแยกย้ายกันกลับ แต่ปัจจุบันนี่ส่วนใหญ่ก็สิแยกย้ายกันกลับไปเฮือนไผเฮือนมัน และก็การสนทนาถามไทยระหว่างพ่อพราหมณ์กับชาวบ้านแต่ละท้องถิ่นแต่ละแห่งในประเพณีแตกบ้านก็สิแตกต่างกันออกไป แล้วแต่ปราชญ์ในท้องถิ่นเพิ่นสิคิดสรรมีคำเว้าคำจาจังใดแต่นั่นก็ล้วนเป็นคำที่เป็นมงคลเป็นสิ่งที่ดีที่งามเป็นกุศโลบายในการที่สินำพาชุมชนหมู่บ้านเกิดความสงบร่มเย็นปราศจากโรคภัยไข้เจ็บผู้คนที่อยู่อาศัยได้รับแต่ความร่มเย็นเป็นสุขนะครับอันนี้คือประเพณีแตกบ้านที่มีในท้องถิ่นอีสาน ได้บอกได้เล่าได้เว้าสู่พี่น้องฟังและกะสิได้อำลา ฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจ ในการบันทึกเรื่องราวประวัติบาทตำนานเมืองไว้ใน YouTube พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ